สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ pjibgamer เนี่ยแล้ววันนี้เราก็มาเจอกันในเกม Incredibox ครับโอเคละวันนี้เราก็มาเจอกันใน mod Sprunki นั่นเองนะ และ Sprunki แต่ mod นี้ก็คือ Sprunki but Among Us นั่นเองครับผม เอาละมันไปจริงๆว่ะ มันลื่นไปทุกวงการจริงว่ะ Sprunki นะใครอยากจะทำอะไรกับมันก็ทำนะครับโอ้โหปูยี่ปูยามกันเหลือเกินอ้าววันนี้ครับมาทำเป็น Among Us อีกแล้วอ่ะไปดูซิมันจะทำออกมายังไงจะมาไล่จับกันในเกมนี้ไหมไปดูกันเลยครับ โอ้เรามาโผล่กันที่ดวงดาวแห่งนี้และนักบินของเราทุกคนขณะนี้กำลังยืนตรงเรียงแถวกันอยู่เอาละไหนเราจะมาเช็คชื่อกันทีละคนว่ามีใครที่เป็นไส้ศึกแอบมาบนยานนี้บ้างไปดูซิคนแรกใครยกมือขึ้น <laughs> แกเป็นใคร โอ้แกเหรอโอเรน และนี่ครับเขาเปลี่ยนไหมครับโอเรน นักบินคนที่หนึ่ง นักบินคนที่สองใครวะ โอ้เรดดี้ โอเคมีการกระพริบ หน้ากากของเขา และถัดไปครูเกอร์ อ๋อ มาแล้วทีนะครูเกอร์ เอาละ ทีนี้ยังไงเอก ตัวถัดไป ฟันบอทอ้าว ฟันบอท ฟันบอทต่างจากคนอื่นที่เขานั้นเป็น robot เพราะฉะนั้นเขาถึงมีหน้ากากโอ้โหเท่กว่าชาวบ้านเขานะ และตัวสุดท้ายของเบดวิเนเรีย จะออกมาหน้าตายังไงวะ มีดอกไม้แปะหัวหนึ่งอัน โอเคอีหนูแน่นแน่มีการเขย่า เอาละ ดูสิว่าใครจะแอบฆ่าใครอย่าให้ฉันเห็นนะฉันจะขับออกจากยานเดี๋ยวนี้แหละไป ออกไปทั้งหมดทุกคนยานลำนี้ขณะนี้ได้ว่างลงแล้วครับต่อไปใครจะขึ้นมาอีกมาดูสิ เอาละเริ่มจากแกเลยเกลนักบินอวกาศขี้กลัวมาแล้วจ้ะ โอเคหลังจากที่แกใส่ชุดแล้วดูเหมือนแกว่าแกจะไม่เขย่าตัวนะ เขย่านิดๆเขย่านิดๆ <laughs> โอเค นักบินคนที่สองขึ้นมาดูสิ โอ้โห ไอหมอนี่ใครบอกให้เองเอาถังมาใส่หัวขึ้นมาบนยาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมีใครรายงานมาสักคนหนึ่งนะ อย่าให้ฉันรู้ไปทำภารกิจให้เรียบร้อย กาโนด โอ้ เฮ้ย กาโนดดูเท่ว่ะ <laughs> เขามาอยู่ในร่างนี้แล้วดูเท่ขึ้นมาทันทีฮะ โอแว็กซ์ โอ้โห หัวชี้ หัวชี้มาเลย และชุดของเขานั้นไม่ได้ช่วยอะไรกับทรงผม <laughs> สกาย มา เฮ้ย สกายน่ารัก และนี่ก็คือนักบินชุดที่สอง เอาละ ฉันจะขับพวกแกออกจากยานเดี๋ยวนี้แหละ พวกแกฆาตกรทั้งนั้น <laughs> ออกไปจากยานของฉัน เอาละ ถัดไปดูซิด้านล่าง เป็นตัวอะไรกัน โอ้ นี่ เมโลดี้ เอ้ย ตัวนี้ใครวะ มิสเตอร์ซัน ทำไมมันมีรูปเหมือนพระจันทร์ด้วย โอ้ แกคือดาวเคราะห์ เฮ้ย ไม่ใช่ ดวงจันทร์ผสมกับพระอาทิตย์ กลายเป็นตัวอะไรวะเนี่ย ประหลาดดีเว้ย อ่ะ แล้วตัวถัดไปล่ะ อะไรเนี่ย เดอร์เปิล โอ้โห เฮ้ย เดอร์เปิลมันดูเท่นะ อันแน่ มิสเตอร์ทรีจะเป็นยังไงวะลุ้นลุ้น เราอยากรู้มิสเตอร์ทรี มิสเตอร์ทรีครับกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ต้นไม้ย่อส่วน <laughs> เหลือแค่2ใบ แล้ว แซมมอนนะ โอ้โห มาแล้วจ้า ซิมอน และคนสุดท้ายของเมโลดี้ มิสเตอร์เทอร์เนอร์ เมื่อขึ้นมาบนยานแล้วแกจะไม่ใช่นายอำเภออีกต่อไป หล่อจัดน้องๆ อันแน่ แล้วมันผิวปากยังไงวะปากมันไม่มีอ่ะ <laughs> เอาละพวกแก ไอ้นี่ใครวะเนี่ย เอ้ย มันไม่ออกเหรอ ไอเวนนี่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มาจากไหน คนปกติ เอาละสารภาพมาว่าใครเป็นคนฆ่า ถ้าไม่มีใครสารภาพ เตะออกยานนะ <laughs> เอาละ และสุดท้ายแล้ว พวกแกจะมาหลอกฉันไม่ได้ ชุดสุดท้ายขึ้นมาบนยาน เอาละ ตัวที่หนึ่ง มิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์ เฮ้ย
Hello,
เฮ้ย น่ารัก
would you like to have some fun
เฮ้ย มิสเตอร์ฟัน
right now? Come on.
เขาเปลี่ยนไปฮะ เป็นหุ่นยนต์นะแต่ยังมีโต๊ะอยู่ให้เขายืน <laughs> ตาเขาไม่ค่อยจะดี อ่ะ ไหนดูซิลูกรักของพระเจ้าเวนด้าไปดีดูดิ โอ้เวนด้าน่ารักฮะ เวนด้าเธอรู้ไหมใครเป็นคนฆ่า มิสเตอร์ฟัน <laughs> ไม่มีใครฆ่าฉันหรอก แล้วเธอล่ะ พิงกี้ น่ารักฮะน่ารัก ผูกโบสีชมพูสวยงามเอาล่ะ และเขามาแล้วเจวินส์ โผล่มาสิ โอ้โห เขาคุมหัวมาอีกแล้วครับไม่ว่าจะอยู่ในชุดอะไรก็ตาม อ่ะ เอาละและแล้วครับ อ่ะเตะออกจากการก่อนปึ๊บ โอเค AmongUs มอดนี้ เราลองดูตัวสุดท้ายสิวะ มิสเตอร์แบล็กมันจะมี horror หรือเปล่าฉันไม่อยากจะคิด แต่ฉันจะลองกดนายดู เฮ้ย เฮ้ย warning คำเตือน เฟส 2เนี่ยมันมีทั้งเลือดทั้งความโหดเหี้ยมอลังการและ สิ่งที่ทำให้หนูๆน้องๆกลัวถ้าพวกนายอ่อนแอก็แพ้ไปกด restart project นี้แล้วก็ไสหัวออกจากยานนี้ไปซะแต่ถ้าชอบ อะไรที่โรคจิตก็ นี่แหละนะน้องๆช่องนี้นะครับเป็นน้องๆโรคจิตส่วนใหญ่ <laughs> มันชอบอะไร horror ว่าแล้ว มาแล้วสินะมิสเตอร์แบ็ค แกใช่ไหม แกใช่ไหมที่เป็นคนฆ่าทุกคนนะรายงานตัวออกมาสิ เอาละฉันจะไล่ไปทีละคน สอบปากคำทีละคนดูสิว่าใครเป็นคนฆ่า เริ่มจากแกเลยโอเรนมาสิ ตัวแรก มาโอ้โห โอเรนบอก ผมตายแล้วพี่ ไม่ต้องมาสอบผม <laughs> แล้วใครยังไม่ตายแกหรือเปล่าฮะเรดดี้ โอ้โหเรดดี้บอก พี่หัวเปิดขนาดนี้ ตายแล้ว หรือแกรอดครูเกอร์แกใช่ไหม โอ้โห ครูเกอร์บอก พี่ผมโดนตัดหัวไปครึ่งหนึ่งครับ <laughs> ฟันบอดหรือเปล่าที่ยังรอดอยู่ เฮ้ย เอาเลยครับน้องๆไอ้หมอนี่ใช่ไหมฆาตกรเบอร์หนึ่ง แล้วยังมีใครรอดอีกในชุดนี้บอกมา โอ้โห นี่หนูนี่น่าจะโดนปรสิตกินลูกตานะ วีเนเรียครับโอ้โหโดนปรสิตเข้าไปงอกในดวงตาออกมาเป็นดอกไม้โอ้โห และนี่ก็คือชุดแรก ฉันจะขับไล่พวกแกออกจากยานไปก่อนฉันรู้คนฆ่าคนที่หนึ่งแล้วนี่ เอาออกไป ชุดที่สองเดินขึ้นมาสิจะมีใครที่เป็นคนฆ่าอีก ไอ้หนูเกลขึ้นมาก่อน นี่ฮะ คนที่สอง ถึงแม้ว่าแกจะเป็นพระเอกของเรื่องนี้แต่ ฉันไม่ปล่อยไว้แน่ใครที่รอดตายและเป็นคนฆ่า สองคนแล้วนะ ดูสิถัดไปบรัด บรัดไม่รอดแล้ว นะ โดนกัดหัวไปครึ่งหนึ่งฮะไม่รอดอยู่แล้วแถมซี่โครงโผล่ขนาดนี้ อ่ะ กาโนด แกจะเป็นยังไงโอ้โหนี่ครับ กาโนดเนี่ยโดน โหลดไวรัสเข้าในเครื่องไง เป็นไงอ่ะ เครื่อง error <laughs> โอแร็ก แกล่ะ โอ้โห น้องๆ ครึ่งตัวครับ โดนแดก โอ้โหโอ้โหยังมีเวลาเขย่าตัว <laughs> และแกล่ะสกาย ดูสิสภาพแกจะเป็นยังไงโอ้โหสกาย สกายฮะไม่รอดไปอีกหนึ่งเพราะว่าโดนแทงตรงขั้วหัวใจและดวงตา สรุปบุคคลที่รอดครั้งนี้ก็คือเกลนะ ส่วนตัวของกาโนดเนี่ย เขาถูก ทำให้สติ สัมปชัญญะหายไปนะครับสมองเสื่อมเพราะฉะนั้นเราจะไม่นับเขานะเขาอาจจะไม่ได้ฆ่านะ <laughs> และถัดไป กลุ่มของเมโลดี้ขึ้นมาสิฉันจะหาตัวฉันหาได้สองคนแล้วตอนนี้ อ่ะ โอ้โห ไอหมอนี่คือมันตายหรือเปล่าวะ ไอหมอนี่คือบุคคลบงการเบื้องหลังเรื่องทุกอย่างหรือเปล่าแกดูดวงตาแกใหญ่ๆผิดปกตินะ ตาล็อกแลกล็อกแลกแบบนี้เชื่อไม่ได้ เดอะเพิล โอ้โอ้ นี่อีกตัวหนึ่ง โอ้ดูปากดูปาก ดูปากของเขาฮะ โอ้โห เอาละ แกใช่ไหมที่กินหัวชาวบ้าน และมิสเตอร์ทรีล่ะ โอ้โห ต้นไม้บ้าอะไรมีกระดูก ฉันตายไปแล้ว พี่ชาย ฉันเหลือแต่กระดูกจะเอาอะไรกับฉันอีก แกไม่ใช่ ซิมอน แล้วแกล่ะ โอ้ เฮ้ย เจอคนรอดอีกหนึ่งว่ะน้องๆ ฆาตกรอีกแล้วฮะ ในชุดนี้มีฆาตกรอยู่2คน และคนสุดท้ายฉันอยากรู้ว่าแกใช่หรือเปล่า โอ้โห หมอนี่ยิงตัวตายไปแล้วสินะ <laughs> มิสเตอร์เทอร์เนอร์ นายมีปืนแต่ไม่เคยมีประโยชน์อะไรเลยนะ <laughs> เอาละใส่หัวออกจากยานฉันไปทั้งหมด ไป3ตัว ไอ้นี่ตัวบงการ เอาละ และสุดท้ายแล้วฮะ เรามาดูเสียง voice นะ ดูสิว่าใครยังมีร่องหลงเหลืออีก มิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์ แกหรือเปล่า อ่ะ something is wrong อีกแล้ว They are all dead พวกแกตายหมดแล้ว เสาหักแต่ไม่ตาย ไอตัวนี้อีกตัวหนึ่งอ่ะ ตัวถัดไปสิ เฟนด้า โอ้โห เฟนด้า นางนี่ อาการหนักเหมือนกันฮะ <laughs> เวนด้าก็ไม่ใช่ธรรมดา พิงกี้อ่ะ พิงกี้ ยังไงอีหนู โอ้โห พิงกี้ หนังหน้าหายครับ ไม่รู้รอดหรือเปล่า อีหนู โอ้โห ถึงแม้ว่าพิงกี้จะรอดแต่ดวงตาของเธอหายไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นเธอไม่สามารถจะบอกอะไรใครได้อีกต่อไป ทั้งหน้าทั้งตาทั้งปากหายหมด <laughs> และเจวินส์นายอีกคนหรือเปล่าที่ทรยศหักหลังเพื่อนนะ โอ้โห ใช่เลยไอ้หมอนี่ แกอีกคนนึงใช่ไหม โอ้โห ฆาตกรเยอะนะเนี่ย และมิสเตอร์แบล็กผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จครั้งนี้ แกอีกคนนึง ชุดนี้ มีนักฆ่าเยอะฮะ 1 2 3 4 ไอ้หมอนี่ก็ไม่ตายด้วย โอเค พวกนี้ต้องกำจัดออกจากยานเรา ป่า <laughs> เอาละโอเค และก็มาถึงสุดทางแล้วยานกำลังจะลงจอด ฉันจะ mix พวกแกเอาแต่ตัวเท่ๆขึ้นมา ดูซิว่า AmongUs ทุกตัวที่ฉันจับขึ้นมาเนี่ย มันจะหล่อเท่แค่ไหน และน้องๆจะทำยังไงกับมัน ฉันจะให้น้องๆพิพากษาพวกแก ดูซิว่าฉันจะระเบิดยานไปพร้อมกับพวกแกเลยดีไหม ไปดูสิฉันจะ mix ก่อนนะ เอาแล้วเอาความโหดร้ายขึ้นมาก่อน ดูซิว่าตัวไหนมันโหด ฉันเอาเน้นความชอบของฉัน อ่ะ อันนี้มันอ่อนๆ อันนี้มันอ่อนๆ อ่ะ หูแห้งหูขาด อันนี้ก็อ่อน โอ้ อันนี้ชอบ อันนี้ชอบ หูขาดไปครึ่ง โอเคครับผมน้องๆพี่จิ๊บ mix ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ mod Horror นะครับของ Sprunki but AmongUs นะ น้องๆอย่าไปซีเรียสนะครับSprunki มันก็อย่างนี้แหละครับ มันก็ไปเรื่อยของมันนะ เพราะว่า ต้องเข้าใจนะ ความมันไม่มีลิขสิทธิ์เนาะ <laughs> เอาละโอเค ประมาณนี้ครับ ถ้าใครเป็นแฟนๆของ AmongUs นะครับ แฟนของ Sprunki นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง pjibgamer ไว้หน่อยแล้วกันนะครับผม ส่วนใครมี mod ดีๆก็ แจ้งมาได้ครับ พี่จิ๊บมีเวลาก็จะลงให้นะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับ อย่าไปคิดมากน้องๆเล่นเกมนะครับ สนุกสนุกนะ คลิปนี้ก็ขอให้น้องๆที่มาคอมเมนต์นะครับ มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ ได้รอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะจากคลิปของพี่จิ๊บไปก็ดีใจแล้วนะครับ ไปเลยครับวันนี้ bye bye จ้า สวัสดีครับ ฮายเนี่ย ฮาไอกระดูกเนี่ย